คืบหน้าโครงการคนละครึ่งยังเหลืออีก 4 ล้านกว่าสิทธิ์นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม ข่าวอัปเดตล่าสุดโครงการคนละครึ่งจาก Facebook ของคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลนะครับ ชี้แจงโครงการคนละครึ่งนะครับ โครงการนี้ไม่ต้องโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังทีเดียว 3,000 บาท ตามที่หลายคนเข้าใจผิดนะครับ คุณรัชดาธนาดิเรกขอเรียนประชาชนว่าโครงการนี้รัฐบาลออกมาเพื่อจะลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน และส่งเสริมให้เกิดเงินหมุนเวียนในชุมชน ส่งเสริมรายได้ผู้ค้ารายย่อยหาบเร่ และขณะนี้ได้มีผู้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว 5 ล้านกว่าราย และยังเหลือให้ประชาชนลงทะเบียนได้อีกประมาณ 4 ล้านกว่ารายนะครับ ท่านสามารถลงทะเบียนได้ที่ www. คนละครึ่ง .com นะครับ เมื่อมี SMS ตอบกลับว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จากนั้นต้องไปโหลดแอปเป๋าตังเพื่อใช้ในการโอนเงินค่าสินค้าเข้าร้านที่ร่วมโครงการ ซึ่งท่านจะจ่ายในราคาครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งรัฐจะจ่ายให้นะครับ โดยโอนเงินไปที่ร้านค้าโดยตรง สามารถใช้จ่ายได้วันละไม่เกิน 150 บาท วงเงินรวม 3,000 บาท เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะครับสำหรับการโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังโอนเท่าที่จะต้องใช้นะครับ ไม่จำเป็นต้องโอนเต็ม 3,000 บาทในครั้งเดียว มากไปกว่านั้นนะครับ หากใช้วงเงิน 150 บาท ไม่หมดใน 1 วันจำนวนเงินที่เหลือจะยังคงอยู่นะครับ โดยท่านสามารถใช้ได้ไปเรื่อยๆ จนเต็มวงเงิน 3,000 บาทนะครับ ภายใน 31 ธันวาคมนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม